สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศรายการนายฮ้อยพาเลาะนะครับ เมื่อนี้ผมเลาะมาที่จังหวัดกาฬสินธุ์ มาเบิงคอกควายงามสายพันธุ์พัฒนานะครับของไอ้ไส้เพิ่นอีกคอกหนึ่งนะครับ เป็นคอกควายนะครับที่พัฒนาแล้วนะครับเมื่อนี้มีเอ่อหนุ่มรูปหล่อนะครับมาเปิดราคาสู่พี่น้องเกษตรกรนะครับก่อนอื่นทักทายเพิ่นก่อนสวัสดีครับท่านท่านครับ
สวัสดีครับ
อ่าซื้ออย่างน้อย
ซื้อหนึ่งครับ
ไอ้หนึ่งเนาะ
ครับผม
อ่าเสียหนึ่งพี่น้องครับนี่เสียหนึ่งควายงาม ตัวนี้นี่ อายุอานามเท่าไหร่ปานใดครับ
ปีเจ็ดเดือนครับ
ปีเจ็ดเดือนนะครับนี่ แม่เราเป็นสายได้ไอ้มีมีแม่แม่เราบ่
แม่เป็นกับเป็นมันเป็นเพชรอุดรมากครับสายเพชรอุดร
เป็นเป็นสายเพชรอุดรมาตะเก่าเนาะ
ครับ
โอ้ยปีเจ็ดเดือนนะครับด้วยอายุปีเจ็ดเดือนความสูงหลายปานใดครับตอนนี้
ประมาณร้อยสามสิบเก้าบวกลบครับ
ร้อยสามสิบเก้าบวกลบพี่น้องครับ พี่น้องเสียเอาไปจับสัตว์เสียเอาไปอ่าเป็นพ่อพันธุ์ในฟาร์มหรือว่าพี่น้องเสียเอาไปพัฒนาต่อนะครับว่าตัวนี้บ่เป็นธรรมดานะครับเบิ่งเด้อ ผมที่พาเบิ่ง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 ด้านท้ายนะครับนี่ นี่ นี่ท้ายดีไข่ดีพี่น้องครับไข่ตรงเป๊ะบ่บิดบ่เบี้ยวแข้งขาคอเข่าดีพุ่นเงาหางไงนะครับพุ่นเปิดง่ามทุกหม่องนะครับเบิ่ง เบิ่งรอบๆป่ะนี่เบิ่งรอบๆเด้อเบิ่งผมสิพาเบิ่งหน้าเขาบัด เบิ่งหน้าเขาบัดก้มลงกันนะไอ้ก้มลงหน้าเขาพุ่นพี่น้องครับโอ้ยเบิ่งหน้าอก เบิ่งบัดเอา เป็นลูกตัวใดไอ้
ลูกเจ้าไม้ครับ
ลูกเจ้าไม้ครับพี่น้องครับตัวนี้เป็นควายที่พันธุกรรมดีชัดเจนสายเลือดดีหน้าอกใหญ่แข้งขากว้าง อัตลักษณ์ดีบ่มีตำหนิจะมองได้เนาะ
บอครับ
ราคาเปิด ครับพี่น้องอยากได้มื้อนี้เขาเปิดอยู่เท่าไหร่
เปิด เปิดสามหมื่นบาทครับ
สามหมื่นถ้วน
ครับผม
เอาพี่น้องครับ
ราคาเกษตรกรครับ
เอาท่านกับท่านเด้อ เอาท่านกับท่านเอาบ่ท่านก็คือจบนะครับมีตัวเดียวแม่บอกไงใส่จัมโบ้ลูกตอนนี้สิบเจ็ดเดือนสูงเข้าไปร้อยสามสิบแปด บวกลบเป็นลูกเจ้าไม่ นะครับเอา สนใจแต่ท้ายรายการเนี่ยผมใส่เบอร์ไอ้ไอ้ยังก็
หนึ่งครับ
ไอ้หนึ่งไว้เด้อพี่น้องจังทักเขานะครับติดต่อสอบถามราคาเรื่องต่อรองได้ นะครับต่อรองได้จะน้อยไว้
ได้นิดหน่อยครับ
นิดนิดเนาะ เอาพี่น้องครับเอาวันนี้ขอบคุณหลายๆไอ้นะครับที่ให้โอกาสให้พ่อเลาะพร้อม เอฟ ซี ได้เบิ่งกันทั่วประเทศ โศกๆมันหมานลำลำเรื่อยๆขายคนมันหมานนะครับเด้อ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ